สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูฝ้ายจะพาเด็กๆไปอ่านหนังสือกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านหนังสือกันนะคะ เด็กๆ เช่นเคยเลย คุณครูฝ้ายนะคะจะพาเด็กๆมาบริหารสมองกันก่อนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการที่เราบริหารสมองบ่อยๆนะคะ จะทำให้ความจำของเราดีมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือใครอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็สามารถชวนมาทำท่าบริหารสมองง่ายๆได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราบริหารสมอง คือการกระตุ้นการทำงานของสมองซีกซ้ายและซีกขวานะคะ ก็จะทำให้ความจำของเราดีเยี่ยมเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาบริหารสมองกันด้วยท่าอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ ท่าบริหารสมองของเราในวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายจะพาเด็กๆมานับเลขกันค่ะ เอ๊ะคุณครูฝ้ายขาเรียนวิชาภาษาไทยทำไมเราถึงมานับเลขกัน เพราะว่าเป็นท่าบริหารสมองง่ายๆค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะ ให้เด็กๆชูมือขวาขึ้นมาทำ1นิ้วแบบนี้นะคะ มือขวา1นิ้ว มือซ้ายก็1นิ้ว แต่มือซ้ายชี้ไปที่มือขวาแบบนี้นะคะ เราจะนับเลข1ถึง5ช้าๆไปพร้อมๆกัน เด็กๆสังเกตท่าของคุณครูฝ้ายนะคะ มือขวา มือซ้าย มือซ้ายชี้ไปที่มือขวาแบบนี้ ต่อไปนับ2ที่มือซ้าย และมือขวาชี้แบบนี้สลับกันแบบนี้นะคะ2และ3 3และ4 4และ5งงไหมคะเด็กๆ เอาใหม่นะคะช้าๆ ชูขึ้นมา นับ1 2 3 4 5 ได้ไหมคะ อีกครั้งนะ ไปพร้อมๆกัน 1 2 3 4 5เริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนับถอยหลังนะคะ 5 4 3 2 1 ได้ไหมคะ เอาใหม่นะคะ 5 4 3 2 1เด็กๆค่ะ ฝึกทำดูนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้สมองของเรานะคะ ได้ทำงานแล้วก็จะช่วยเพิ่มความจำด้วยค่ะ ง่ายๆเลย เอาละค่ะ เราได้บริหารสมองกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูฝ้ายจะพาเด็กๆไปอ่านหนังสือเล่มไหนนะคะ ปิ้ง อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะเด็กๆ เล่มนี้นะคะชื่อว่าเล่มภาษาพาทีที่มีใบบัวใบโบก เด็กๆคุ้นไหมคะ เดี๋ยวเราจะอ่านบทที่ชื่อว่าเพื่อนรู้ใจนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูฝ้ายจะพาเด็กๆมารู้จักคำนำเรื่องกันค่ะ คำแรกนะคะคำว่าปาก ปาก สะกดว่าปอ อากอปาก เด็กๆอ่านสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูฝ้ายได้เลยนะคะคำที่สองคำว่า ข้าว ข้าว ขอ อาวอขาว ไม้โท ข้าว คำที่สามคำว่า แขน สะกดว่า ขอ แอ นอ แขน คำที่สี่คำว่า คอก คอก สะกดว่า คอ อ กอ คอก และคำที่ห้าคำว่า ป้อน ป้อน สะกดว่า ปอ อนอ ปอน ไม้โท ป้อน ต่อไปค่ะคำว่าภูเขา ภูเขา สะกดว่าพ่อ อู ภู ขอ เอา เขา ภูเขา ต่อไปนะคะคำว่า ร่างกาย ร่างกาย สะกดว่า รออางอรางไม้เอกร่าง กอายอกาย รวมกันว่า ร่างกายคำต่อไปนะคะคำว่า แข็งแรง แข็งแรง สะกดว่า ขอ แอะ งอ แข็ง รอ แอ งอ แรง รวมกันว่า แข็งแรง เก่งมากค่ะ และคำต่อไปนะคะคำว่า ดูดน้ำ ดูดน้ำ สะกดว่า ดออูดอดูด นออำนำไม้โทน้ำ รวมกันว่า ดูดน้ำ และต่อไป ดูดดิน ดูดดิน สะกดว่า ดออูดอดูด ดออินอดิน ดูดดิน และคำสุดท้ายนะคะ ยาวหน่อยนะคะ นอนตะแคง นอนตะแคง สะกดว่า นอ อนอ นอน ตออะตะ คอแอ งอแคง นอนตะแคง เอาละค่ะ เราได้รู้จักคำนำเรื่องกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 110 เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูฝ้ายได้เลยนะคะ ภูผาตื่นแต่เช้า รีบไปดูเพื่อนช้าง ที่อยู่ในคอก เพื่อนทั้งสองยังไม่ตื่น ใบโบกยืนหลับ โยกตัวเบาๆ แต่ใบบัวนอนตะแคง ภูผาหันหลังกลับ จะเดินขึ้นบ้าน เสียงกระดึงแกว่งกระพวนส่าย ใบโบกใบบัวตื่นแล้ว ภูผาเปิดคอก ให้เพื่อนช้างออกมา อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ภูผาจะพาใบโบกกับใบบัวไปไหนกันนะ ทั้งหมดเดินออกจากหมู่บ้าน ไปทางภูเขา เดินไปไม่ไกลนัก มีเนินดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัวชูงวง โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก วิ่งไปทันที ภูผารู้ใจเพื่อนรัก พามากินดินโป่ง เพื่อนรักไม่ชักช้า ใช้งวงดูดดิน ป้อนเข้าปากอร่อยจังอร่อยจัง ดินโป่งรสเค็มมีประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและโตเร็ว ทั้งสองกินอิ่มแล้ว ใบโบกใช้หัวดันภูผา ส่วนใบบัวดึงแขนภูผาไปที่เนินดิน เหมือนจะบอกว่า อร่อยอร่อย กินสิ กินสิ ภูผาหัวเราะ บอกว่าไม่กินไม่กิน คนกินข้าวไม่กินดินโป่ง
หลังจากที่เราได้อ่านเรื่องเพื่อนรู้ใจกันจบไปแล้วนะคะ คุณครูฝ้ายมีคำถามนะคะ มาเพื่อทบทวนความจำของเด็กๆ 5 ข้อนะคะ คุณครูฝ้ายอยากทราบว่า เอ๊ะที่เราอ่านไปเด็กๆยังพอจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปช่วยกันตอบคำถามของคุณครูฝ้ายกันเลยค่ะ
เรามาดูคำถามข้อแรกกันเลยนะคะ คุณครูฝ้ายอยากจะถามเด็กๆว่า ภูผาตื่นนอนตอนใด หัวใจดวงแรกนะคะ เช้า หัวใจดวงที่สอง สาย และหัวใจดวงที่สาม เที่ยง เอ๊ะ เด็กๆจะจำได้ไหมคะว่าภูผาตื่นนอนตอนใด เฉลย ตอนเช้าค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย เราไปดูคำถามข้อที่2กันเลยค่ะ ภูผา พาใบโบกและใบบัว เดินออกจากหมู่บ้านไปทางใด เด็กๆยังจำได้ไหมคะ หัวใจดวงแรก แม่น้ำ หัวใจดวงที่สองภูเขา หัวใจดวงที่สามถนน เอ๊ะภูผาเขาพาใบโบกและใบบัว เดินออกจากหมู่บ้านไปทางใดนะ เฉลย พาไปทางภูเขาค่ะ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลย ภูผา พาใบโบกและใบบัวมากินอะไร ภูผา พาใบโบกและใบบัวมากินอะไร หัวใจดวงแรกนะคะ อ้อย หัวใจดวงที่สองกล้วย และหัวใจดวงที่สามดินโป่ง ภูผาพาใบโบกและใบบัวไปกินอะไรนะ เฉลย พาไปกินดินโป่งค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่4 ดินโป่งมีรสชาติอย่างไร ดินโป่งมีรสชาติอย่างไร หัวใจดวงแรกนะคะ จืด หัวใจดวงที่สองหวาน และหัวใจดวงสุดท้าย เค็ม เฉลย ดินโป่งมีรสชาติเค็มค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะเด็กๆ สุดยอดเลยค่ะ และเราไปดูคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ใบโบกและใบบัวชวนให้ภูผากินอะไรด้วยกัน เอ๊ะเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าใบโบกและใบบัวเขาชวนให้ภูผากินอะไรด้วยกัน หัวใจดวงแรก ดินโป่ง หัวใจดวงที่สอง ข้าว หัวใจดวงที่สาม อ้อย จำได้ไหมเอ่ย เฉลย ตอบดินโป่งค่ะ ใบโบกและใบบัวเขาชวนให้ภูผากินดินโป่งด้วยกัน แต่ภูผาบอกว่าอะไรคะเด็กๆ ภูผาบอกว่าไม่กินไม่กิน คนต้องกินข้าว มีใครตอบถูกทุกข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แสดงว่าความจำของเด็กๆสุดยอดมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ไปฝึกอ่านเรื่องเพื่อนรู้ใจ เด็กๆต้องฝึกอ่านตามคุณครูฝ้ายด้วยนะคะ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะ และในวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายก็มีใบกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูฝ้ายตรวจตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูฝ้ายได้ใหม่นะคะ ในคาบต่อไป วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ